มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ธนูทองชะงักมือหันมาบอก พี่หิวนะน้อง คุณหญิงก็หิว ทุกคนหิวด้วย เราจะทานเรชั่นกัน ไม่ได้ จะกินอะไรที่นี่ไม่ได้ อ้าว มีการห้ามด้วยเหรอ ความหิวโหยไม่ปราณีใคร ธนูทองยั่วขึ้นมาทันที ทั้งที่ก่อนหน้านี้จะจีบพรานสาวอยู่หยกหยก ใช่ ถ้าคุณแตะต้องอาหาร ฉันยิงคุณทันทีจะบอกให้ ฮะ ไม่เฉพาะธนูทองเท่านั้นที่ตกใจ ทั้งหมดรวมทั้งร้อยเอกสรยุทธถึงกับเบิกตากว้าง ผู้กองหนุ่มขยับเข้าหานกยูง น้อง ทำไมใช้ความรุนแรงแบบนี้ล่ะ พวกเราหิวกัน และไม่มีแรงด้วยนะ ฉันบอกก่อนจะออกเดินทางแล้ว ให้กินให้หนักท้อง ไม่เห็นมีใครแตะต้องอะไร จะมากินกลางทางไม่ได้ โดยเฉพาะบริเวณนี้ ทำไมล่ะ มันผิดกฎหมายงั้นเหรอ ธนูทองสอดถามเสียงรัว ไม่ใช่ แต่ต้องรีบออกเดินให้พ้นบริเวณนี้ก่อน 11 โมงด้วย หม่อมราชวงศ์สาวหัวหน้าคณะอุทธรณ์ทันที น้องจ๊ะ พี่ว่าเราพักสักชั่วโมง คงไม่ทำให้การเดินทางช้าไปมากมายกระมัง ทุกคนหิวกันนะ ไม่ได้นะคุณหญิง เราจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้ก่อน 11 โมง อุมาพรขยับเข้ามา เธอเป็นเพียงคนนำทางนะ หัวหน้าคณะอย่างคุณหญิงท่าน สั่งให้หยุดก็ต้องหยุด สั่งให้ไปก็ต้องไปสิ แต่มันอันตรายนะบริเวณนี้ นกยูงบอกเสียงเข้มจัด อันตรายจากสัตว์ป่าหรือโจรป่าบอกมาสิ สันหน้า ไม่ใช่ จากธรรมชาติ อุมาพรเหลียวซ้ายขวารอบบริเวณ ไม่เห็นมีอะไรนี่ ป่าก็คือป่าเท่านั้นเอง แต่ถ้าจากสัตว์ป่าหรือโจรป่าไม่ว่าสักคำ ธนูทองสอดอี น้องชื่ออะไรนะ นกยูง ชื่อเข้าท่านี่นกยูงเขาจ้างให้แค่นำทางก็ควรจะนำทางเท่านั้นอย่าทำอะไรให้มันยุ่งยากหน่อยเลยนะเชื่อพี่เหอะนะ นี่ไม่มีใครเชื่อฉันเลยเหรอเนี่ย ร้อยเอกสรยุทธเข้ามาใช้มือแตะไหล่ น้องพี่เป็นทหารนะเป็นผู้นำหน่วยด้วยรู้นะการเดินป่าควรทำอย่างไร พี่ว่าน้องคิดมากไปเองไม่อยากจะว่าอะไรน้องหรอกนะ เราพักทานอาหารกันเพราะเช้านี้ยังไม่ได้ทานอะไรกันเลย นกยูงถอนใจหนัก ฉัน เอานะใจเย็นๆยังสาวยังแส่ไม่น่าคิดมากเลยเฮ้ยเล็กเจิดเอาเสบียงลงมา อย่าเราต้องเดินต่อนะ น้องเนี่ยดื้อจังเอาเสบียงออกมาสิคุณหญิงคุณอุมาพรหิวแล้ว ร้อยเอกสรยุทธสั่งสำทับลงไป จากนั้นคนขับรถทั้งสองก็เอาเสบียงออกมาเปิดแล้วตั้งวงกินกันทันทีโดยไม่สนใจลูกสาวพรานป่าซึ่งกระวนกระวายอยู่ห่างๆ คณะค้นหาหอตกไม่สนใจพรานสาวอีกต่อไปเรียกให้มาร่วมทานด้วยกันก็ไม่มา เดินแหงนมองยอดไม้ตลอดเวลา สีหน้านั้นเล่าก็เครียดเขม็ง คนทั้งหมดทานอาหารแค่ครึ่งท้องเท่านั้นก็ต้องหูผึ่ง เหลียวหน้าหลังลอกแลก เอ๊ะลมอะไรเสียงแปลกจัง ใครคนหนึ่งพูดขึ้นทั้งที่ยังเคี้ยวอาหารอยู่ในปาก ขณะนั้นความมืดครึ้มปกคลุมรวดเร็วทั้งที่ก่อนหน้านี้แสงแดดแผดกล้า เบื้องบนเมฆหมอกหนาทึบไม่รู้ว่าลอยมาจากไหนไม่มีใครทันสังเกตนอกจากพรานสาวเท่านั้นที่แงนมองอยู่ตลอดเวลา อะไรกันเนี่ยฝนตกไม่มีปี่มีขลุ่ยงั้นเหรอ ธนูทองเสียงดัง เร็วหลบหลังโพรงหินตรงนั้น นกยูงหมายตาที่หลบภัยธรรมชาติประหลาดนั้นไว้แล้วตะโกนสั่งเสียงดัง ทว่าไม่มีใครเชื่อหล่อนแม้คนเดียวเพราะโพรงหินนั้นเล็กนิดเดียว คน6-7 คนเข้าไปอยู่ก็กระดิกตัวไม่ได้แล้ว สู้เข้าไปหลบฝนที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ไม่ได้ ฟ้าแลบสว่างจ้า ว้าย อุมาพรแผ่เสียงร้องลั่นทรุดตัวลงไปนอนราบกับพื้นเช่นเดียวกับธนูทองซึ่งทั้งสองเข้าไปหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ร่มครึ้มใบหนา ว้าย โอ้ย ไม่ห่างกันเท่าไหร่หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์และร้อยเอกสรยุทธ โก่งโค้งอยู่ใต้พุ่มนมแมวอันหนาทึบร้องลั่นตัวสั่นงันงุก เมื่อฟ้าผ่ายอดไม้เบื้องบนราวกับเกิดศึกสงครามที่ถล่มกันด้วยจรวดขนาดใหญ่แบบที่อิรักหลายปีก่อน นกยูงคอนไรเฟิลวิ่งโน้มตัวเข้าไปกระชากแขนราชสกุลสาวตะโกนแข่งเสียงฝนฟ้าคะนอง ไปหลบที่โพรงหินโน่นไม่งั้นตายกันหมดนะเร็วสิ นกยูงสรยุทธและหม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์เพ่นไปเพียงเดี่ยวเดียว พอพุ่งตัวเข้าไปในโพรงหินตรงนั้นได้ ฟ้าผ่าลงมาแทนที่จนเห็นประกายไฟเสียงดังจนหูอื้อไฟลุกไหม้พุ่มไม้ตรงนั้น ช้าเพียงนิดเดียวมีหวังดำเป็นตอตะโกแน่ ธนูทองกับอุมาพรหัวไวใช้ได้ ไม่ยอมหลบใต้ต้นไม้ใหญ่อีกต่อไป จูงมือกันเพ่นเข้ามาทิ้งตัวเข้าโพรงหิน สองคนขับรถเจิดกับเล็กทิ้งเป้หลังขนาดใหญ่แทรกตัวเข้าเบียดอย่างกลัวตาย ทั้งหมดเปียกปอนยัดกันในโพรงหินแคบๆไม่ผิดนกหนูหนีตาย ยามนั้นไม่มีคำว่าเจ้านายหรือลูกน้องต่างก็มุดหน้าสองมืออุดหู น้ำไหลจากเสื้อผ้า เนื้อตัวสั่นงักงักเพราะความหนาวเย็นบวกความกลัวสุดขีดกับอสนีบาตที่ผ่าเปี้ยงๆลงมาตลอดเวลา คล้ายกับมันโกรธอะไรหนักหนาบริเวณนั้น ทุกๆ10 วินาทีจะผ่าลงมาหนึ่งครั้งราวกับไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติคล้ายเป็นเรื่องของศึกสงครามที่ยิงจรวดขนาดใหญ่ใส่กันตลอดเวลา คนทั้งหมด7 ชีวิตก้มหน้าหลับตาอุดหูสองข้าง อัดตัวยัดทนานกันอยู่ในโพรงหินสะดุ้งเฮือกเฮือกขึ้นทุกครั้งเมื่อฟ้าผ่าลงมาแผ่นดินสะท้านสะเทือนทุกครั้ง ราวกับมันจะถล่มยุบลงไป ร้อยเอกสรยุทธลงความเห็นว่ากำลังอยู่ในสมรภูมิที่ไหนสักแห่งไม่เชื่อเด็ดขาดว่าฟ้าผ่า ลมนั้นเล่าพัดกรันโชกอย่างรุนแรง ต้นไม้ใหญ่หักโผงผาง ฝนซัดกระหน่ำอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้น น้ำไหลลงสู่ที่ต่ำใต้ดังสู้สู้ ดีที่ตรงโพรงหินที่ทุกคนอัดกันอยู่เป็นที่สูง น้ำไหลผ่านไปหมด ถ้าเป็นที่ต่ำใต้มีหวังน้ำท่วมตายแน่ 1 ชั่วโมงเต็มที่ฝนฟ้าคะนองและฟ้าผ่าติดติดกันนับร้อยครั้ง จนทุกคนหูอื้อตาลาย ม่อนดอยตรงนั้นสะท้านสะเทือน อุมาพรกอดธนูทองไว้แน่น สั่นเทาดุจลูกนกตกน้ำครางออกมาเบาๆโอ้ยน่ากลัวเหลือเกิน หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์มือหอบอกสั่นสะท้านหน้าตาซีดเสียวเสื้อผ้าเปียกปอนเบียดตัวอยู่กับร้อยเอกสรยุทธ คนขับรถทั้งสองมุดหน้ากับพื้นไม่กล้าที่จะเบือนหน้าออกนอกโพรงหิน เพราะกลัวฟ้าคำรนคำรามขนาดหนัก ร้อยเอกสรยุทธที่ว่าผ่านระดับผู้นำหน่วยทหารมาแล้ว และผ่านคอร์สการฝึกหนักๆมามาก พอมาเจอธรรมชาติโหดและประหลาดที่สุดที่นี่ ถึงกับหอบอกหน้าซีดขาวสั่นงักงักผวาเฮือกเฮือกเหมือนกัน ในที่สุดฟ้าฝนคะนองอยู่ราวๆ1 ชั่วโมงเต็ม ก็สงบลงเป็นปลิดทิ้ง ท้องฟ้าที่มืดมิดเมฆฝนเต็มไปหมดหายไปสิ้น สว่างจ้าเหมือนเมื่อชั่วโมงก่อน นกยูงตะกายออกมาจากโพรงหินเหลือบดูนาฬิกาที่ข้อมือ บอกเวลา 11 นาฬิกาเศษนิดหน่อย พรานสาวเหลียวไปมองรอบกายไม่แสดงอาการประหลาดใจสะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้น ร้อยเอกสรยุทธคานออกมาก่อนยื่นมือส่งให้หม่อมราชวงศ์พิชานันท์ฉุดออกมาอย่างทุลักทุเล ธนูทองอุมาพรและสองคนขับรถตะกายออกมายืนตรงนั้นสั่นงกงกหน้าตาตื่นตระหนกขนาดหนัก พูดจาไม่ออกกันราวๆ10 นาที นกยูงเดินไปคว้าเป้หลังของสองคนขับรถมาวางตรงหน้าคนทั้งหมดที่ยังคงเป็นใบ้หน้าซีดขาวกันอยู่ ไม่มีอะไรแล้วออกเดินทางได้ ธนูทองซึ่งท่าทางขี้เล่นเป็นนิดเวลานี้หน้าราวกับโดนผีหลอกแต่ผมเผ้าเปียกปอนผวาเข้าขวางหน้านกยูง เดี๋ยวก่อนสิใจคอจะไม่บอกเราเลยเหรอนี่มันเกิดอาเพศอะไรขึ้นฟ้าถึงกับผ่าเปี้ยงเปี้ยงเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วฝนตกมันมาจากไหนของมันโดยไม่สอเขามาก่อนเลย อีสาวบ้านป่าเอ่ยเบาๆที่นี่คือม่อนฟ้าผ่า ฮะ ม่อนฟ้าผ่า ทั้งหมดหลุดปากออกมาพร้อมๆกัน ร้อยเอกสรยุทธขยับเข้ามา ม่อนแปลว่าอะไร ดอยเล็กๆหรือน้องดอยหน่อยนึงทางเหนือเราเรียกม่อน ม่อนที่ดังๆในภาคเหนือก็คือม่อนพญาแจ้ที่ลำปางไงคะอยู่ทางตะวันออกของเมืองลำปาง อ๋อรู้จักแล้วพี่เคยแวะที่ค่ายสุรศักดิ์มนตรีเพื่อนๆชี้ให้ดูม่อนพญาแจ้แล้ว ที่นี่ล่ะทำไมถึงเป็นม่อนฟ้าผ่า ก็มันมีฟ้าผ่าฝนตกลมพัดในช่วง9 โมงถึง 11 โมงเช้า ชาวบ้านก็เลยเรียกม่อนฟ้าผ่า ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย ธนูทองถาม คุณไปถามธรรมชาติดูสิ เจ้าหนุ่มหน้าเป็นกลายเป็นหน้าหยิกทันที ถามได้เหรอธรรมชาติน่ะมันมีตัวตนที่ไหนกัน อุมาพรยังปากสั่นอยู่ เธอมันจะเป็นแบบนี้ทุกวันเหรอเนี่ย ไม่แน่บางวันก็เป็นบางวันก็ไม่เป็นหรือบางอาทิตย์ก็ไม่เป็นบางเดือนก็ไม่เป็น ทั้งหมดปวดหนึบที่ศีรษะอีกแล้วกับคำว่า ไม่แน่ของพรานสาว เมื่อคืนทุกคนก็เจอไม่แน่ไม่แน่ของพรานจ้อนทีแล้ว ถามจริงๆเถอะนกยูงไอ้ที่แน่ไม่มีบ้างเหรอ พรานพ่อเธอก็แบบเนี้ยไม่แน่ไม่แน่ ธนูทองสอดเสียงรัวลิ้น ก็มันไม่แน่จริงๆนี่คะอย่างเราเดินทางไปที่นั่นอาจจะใช้เวลาวันเดียว3 วัน 3 อาทิตย์หรือบางทีไม่ถึงเลยฉันก็ต้องว่าไปตามตรงคนป่าคนดอยอย่างฉันกับพ่อไม่โกหกหรอกมีอะไรพูดออกไปตามตรง ต่างก็หันมาสบตากันอีกครั้งสีหน้าต่างก็สุดจะบรรยาย ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะจ๊ะ หม่อมราชวงศ์พิชานันถามเบาหวิวหายสั่นกลัวบ้างแล้ว คุณหญิงคะธรรมชาติน่ะทำอะไรไม่เคยบอกล่วงหน้านานนักและไม่ค่อยจะมีกฎตายตัวด้วยเพราะมันคือธรรมชาติไง แล้วทำไมฟ้ามันถึงผ่าที่ม่อนดอยนี้ทำไมมีฝนตกลมพัดเฉพาะที่นี่แล้วมันผ่าอะไรของมันหนักหนาที่นี่ ราชสกุลสาวถามอย่างสนใจยิ่ง ฉันเรียนมาน้อยเหลือเกินไม่สามารถอธิบายได้ละเอียดแต่ก็พอเดาๆเอาว่าม่อนดอยอันนี้มันอยู่ในเงาดอยอยู่ในหุบที่มีลมพัดหมุนเวียนตลอดเวลา อาจพัดเอาความชื้นและเมฆฝนมาด้วย ส่วนเรื่องฟ้าผ่าเนี่ยฉันเข้าใจว่าม่อนดอยแห่งนี้อาจจะมีสื่อไฟฟ้าบางอย่าง คุณหญิงสังเกตต้นไม้ใหญ่บริเวณนี้สิมีร่องรอยถูกฟ้าผ่าแทบทุกต้น หินผาที่โผล่ขึ้นมาเหมือนกันมีร่องรอยโดนฟ้าผ่าทั้งนั้น แปลกที่สุดเลย อุมาพรว่า แบบนี้ต้องมีธาตุทองแดงแหงเลยหม่อนดอยนี้ฟ้าถึงผ่าตลอดเวลา ร้อยเอกสรยุทธลงความเห็น เรื่องนี้ฉันไม่อาจยืนยันได้ หม่อมราชวงศ์พิชานันท์เข้ามาจับไหล่นกยูง ฉันขอบใจเธอมากนะที่ฉุดฉันกับผู้กองออกจากพุ่มไม้ไม่เช่นนั้นป่านนี้โดนฟ้าผ่าตายไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ นกยูง ธนูทองขยับเข้ามาอีก ที่เร่งให้พวกเราเดินผ่านม่อนดอยนี้เร็วๆเพราะเธอรู้แล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม พอรู้ ทำไมไม่บอกให้ชัดเจนไปเสียเลยล่ะว่าเป็นโง้นงี้ บอกไปก็ไม่มีใครเชื่อเพราะมันเหลือเชื่อสู้ให้เจอด้วยตนเองดีกว่า งั้นก็ตายนะสิ ไม่รู้ล่ะคนเราพูดออกไปแล้วไม่เชื่อมันก็เท่านั้น ทั้งหมดหน้าเยเก แค่เริ่มต้นก็เจอเรื่องแปลกๆน่ากลัวแล้วต่อไปไม่มากกว่านี้เหรอเนี่ย อุมาพรอาจารย์สาวแห่งมหาวิทยาลัยดังในกรุงเทพเสียงเครือหน้าเสีย ฉันก็บอกพวกคุณแล้วนี่พ่อก็บอกอีกว่าทุกอย่างมันไม่แน่ถามอะไรตอบตายตัวไม่ได้ทั้งนั้น อยู่ดีๆลมอาจพัดปลิวขึ้นไปบนท้องฟ้าก็ได้ หรืออยู่ดีๆงูเหลือมยักษ์ดักบ่วงรัดจนกระดูกลั่นกรุบๆแล้วถูกมันกลืนเข้าท้องก็ได้ อุ้ย น่ากลัวถึงขั้นนั้นเชียวเหรอนกยูง ราชสกุลสาวสวยถามเสียงสั่นเครือ ป่าคือนิยายแห่งความลึกลับมาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ใช่หรือคะคุณหญิง จริงด้วยไม่นึกเลยว่าจะเป็นจริง เดินทางกันต่อเถอะ นกยูงตัดบท เรายังทานข้าวไม่อิ่มกันนะ โนคุณทานคนเดียวเหอะฉันอิ่มกันหมดแล้ว อุมาพรบอกเสียงสั่นเครือ โปรดรับฟังมณีดงตอนต่อไปในคลิปหน้า ท้ายคลิปเรามีเสียงซอจอยมาฝากให้เพื่อนๆท่านผู้ฟังได้ฟังด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
โฉมโยงนางสำอางยอดมอนแม่จีดอกจอนซ่อนใบ นันตะเวนแควนแดนอาสาลาย แม่แขนใบไห้ นาดเป็นเจือเจ้า งามแต่เหมือนฝัน ตึงวันพอ เฝ้า สะอางเลิงเล่าหนอเนื้อ นาแน่นสกุลเป็นแนมสืบเจือมา แต่เมื่ออันโบราณ ลักษณะทวนสมเปิงผมา น เกี่ยวกงกันการผิวบางห่าง น้อย หุ่นสมเปิงเป่า บ่แนมคิดดอย เตียวเหมือนจากลอยหยวดฟ้า ยิงตั้งหลายในลีด้านกาบ่หา เพียบได้อนง เกษาเว้นพักนาจืนทะโสงเนตรนวลอนง เหมือนแฟนลูกน้อย กำปากก็หวานปานดังน้ำอ้อยยินแล้วเห็นก้อยเหลียวพักเป็นดีใครจะว่าตาต่อตักสลักไล่โอกำนาย แทบบ่มีนักบ่สมความหมาย ยบุญบ่เติงนายลูกหนอเจือเจ้า กลัวจีคำหาย นวลนางหนอ เนา บ่สนกำเฮาเอ่ยตักตัวใจเกิดแม่กำปานจองจักบ่ลอยของเขาเงินคำของกินบ่มักบ่แจ้งขับจำของกินบ่ลามจ้างเหียนอกถ้วย เอกาตัวใจ จริงไม่ลิง ช่วย ป่าใดอยู่ใดเป็นคืนบ่มีแสวใดไฟอิงแตบเติงภาย ตึงบ่เอิญทำเอ็น สลิดสลักคืนต้นบ่เกน บ่ใจกำเวนมันตึงบ่ได้ สลีนงไว้ แม่คำโจกไฟ ปักดอกคำใบซ่อนปกจาดแน่สันใดบุญมีจวบปบขอ ได้ห่วมแสงอิงนอน สลิดสลักบ่ขึ้นวันคอนยังล้อนายมอนไปถึงจาดแน่ กำพญาพลมสอนใจแห่งข้า เป็นของเก่าเดิมห่อนค้างว่ายศตัวบ่สมใครจมลูกจ้างบอกกลัวแม่อ่อนมันแผล ตัวบ่จ้างน้ำใครเป็นหมอแห่ บ่หูว่าแคว เลิกแก่ว่า ตื่นจะติบอกไฟ การได้ทาง คืนบ่หอนเล่งลงเก่ากลางจาดปีเป็นข้าในเป็นเจ้าจ้างบ่สม ไฟอ้างเปิงปอ ยศบ่สมศักดิ์ลักบ่สมตอ ผาถนารอและยังอยู่ท่า ฝากข้าวคนรอ นอเจ้าข้า ขอปงกำลาหยอบยังเอื้องคำใส่ขันให้ไหลดอกปานไปไว้ พระเจ้าหอมบน ขอยังพละเตื่อมกำกุศล ได้กู้อนงนบลงแหวนไว้ แสมหนแหวนไว้ เกตทวาเหยหอมตัวโลกไตกันอาดเสียงใดจากล่ำฮือนางแนดไทยนอนฟัง ว่าจะนังฝากไว้เต่าอีเต้านี้ฮือตัวเจ้าก่อนและนายนำวางกำก่อนและนายเฮย